สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ตั้งกรรมการสอบผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไทรค่ะหลังจากที่มีชื่อสอบบรรจุครูผู้ช่วยที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วนายสุพจน์เจียมใจผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1เปิดเผยว่าได้แต่งตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงกรณีที่นายพิทักษ์สุภเลิศอายุ 50 ปีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไทรตำบลลุมปุกอำเภอเมืองบุรีรัมย์มีชื่อเข้าสอบบรรจุครูผู้ช่วยที่สนามสอบจังหวัดสมุทรสาครทั้งที่เป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนโดยคณะกรรมการจะได้ลงพื้นที่สืบหาหลักฐานที่หน่วยสอบที่จังหวัดสมุทรสาครด้วยว่ามีพฤติการที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในการสอบครูผู้ช่วยหรือไม่เบื้องต้นนายพิทักษ์จะต้องถูกเอาผิดฐานไม่ขออนุญาตต้นสังกัดก่อนไปสอบตามระเบียบที่กำหนดไว้และหากผลการสืบสวนพบว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริตจริงก็จะเอาผิดทั้งทางวินัยและกฎหมายอย่างเด็ดขาดซึ่งจะรู้ผลใน 2-3 วันก่อนรายงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป ขณะที่นายกิตติบุญเชิดผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 บุรีรัมย์กล่าวถึงกรณีมีกระแสข่าวว่ามีกลุ่มบุคคลเรียกรับเงิน 200,000 บาทกับผู้เข้าสอบบรรจุครูผู้ช่วยในอำเภอสตึกโดยอ้างว่าจะช่วยเหลือให้ผ่านการสอบได้นั้นได้มอบหมายให้นิติกรประสานกับเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องสืบสวนแล้วเพื่อหาตัวผู้เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีและหากมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะดำเนินการเอาผิดทั้งทางวินัยและทางกฎหมายค่ะ